สบายดีพี่น้อง สบายดี วันนี้ก็ออกไปหาเบิ่งหอยพี่น้อง ล่าหอย มาเบิ่งปลา ปลาบ่อนมันมีหนองพี่น้อง ลองเบิ่ง บางเทื่อมันบกอะ บางเทื่อมีปลา ปลาข่อน กับบ่าวอ้าย หาเลาะ เลาะเข้าป่าพี่น้อง ไปเบิ่งเห็ด เฮาสิย่างเบิ่งบ่อนปลาข่อนพี่น้อง น้ำบกบ่วะ ว่าได้อ้าย บกแล้วบ่ เออ น้ำยังหลายอยู่เนาะ น้ำยังหลายอยู่ เออ ปลาอ้าย นี่พี่น้อง สิมาลองเบิ่งแถวนี้ เบิ่งกุ้งเบิ่งหยังพี่น้อง เออ ปลาคือสิมีอยู่อ้าย ยุบๆ อยู่ นี่พี่น้อง มาเบิ่ง คือเขางมก่อนบ่ หากปลาซิวก็สิหลายอยู่เนาะ นักสำรวจ เอาบ่ปลาซิวนี่อ้าย มีแดนสอดของอ้าย เออ ของซาข้างหนึ่งได้บ่ข้างหนึ่ง นี่ปลาซิวพี่น้อง ปลาก็สิหลายอยู่ กุ้งปลาซิว ไปเบิ่งหาหอยก่อนบ่ หรือว่าใด ฮะ กุ้งก็สิหลายได้ นี่พี่น้อง หอย ปลาซิวนี่ ยุบๆๆ นี่ ถามบกอีกหน่อยหนึ่งบ่ บ่ มีอยู่สวิง สวิงแล้วลองซะเอาข้างหนึ่ง
มันหลายอยู่นะ
ฮะ หลายอยู่ปลาซิวเด้ ปลาซิวยุบๆ นี่พี่น้อง ปลาซิวพี่น้อง ปลาขอนเลย เออ ได้หมกเลยนี่ ชิ้นแรกเนาะ จะมาเอาเนาะ จะว่าได้ ปลาซิว ปะ ยังบกบ่คัก นี่ปลาซิวพี่น้อง แต่งยุบๆๆ ปลาซิวเลยนี่ หมกพอดีคักเลยปลาซิวนี่
เลี้ยงน้อยพอดี
เออ ยังน้อยมีอยู่ เออ ยังเลิกอยู่ได้อ้าย นี่ปลาซิวพี่น้อง ยุบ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 
ซิวบ่ใหญ่นะ พอดี
ມີເຊີຍເນາະ ປາຊິວ ປາໃຫຍ່. ເອີ ປາມັນແຫກກວ່ານີ້ເນາະ. ອ້າຍ ມີປາເດ້ ປາ
ປາຄໍ່ ປານັ້ນຊິມີ.
ເອີ ປາໂຊ ປາຄໍ່. ໄປ.
ໝາກໄຮເດ້ ອັນນີ້ປືນລົມມາຈອບ.
ບໍ່ ໝາກໄຮ ເປັນແນວໃດລົດຊາດມັນ? ອ້າຍບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອ. ບໍ່ເບື່ອບໍ່? ໝາກເບືອແຫຼະ ໝາກເບືອ ໝາກອັນນັ້ນເນາະ ໝາກໂພເນາະ.
ໂພກໍບໍ່ເບື່ອ.
ບໍ່ເບື່ອບໍ່? ເອີ ເບິ່ງພໍ່ອ້າຍພາກິນ ກິນໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ຮະ? ກິນໄດ້ເນາະ ຂອງໄທນະ. ມັນໆ ພີ່ນ້ອງ ລົດຊາດ ມັນໆ ຜາດໆ ແຕ່ກໍແຊບ. ໂອ້ ໝາກໄຮ ສ້າງກິນບໍ່? ສອງອ້າຍ ບໍ່ເບື່ອເນາະ. ຄັນເບື່ອກໍຊິຮູ້ເອງ ເບື່ອຊິຮູ້ເອງ ໄປໂຮງໝໍ. <laughs> ກິນແລ້ວ ແຊບຢູ່.
ເອົາໄປຈອບນົກຈອບຫຍັງ ໄປຈອບເອົານັ້ນມາໃສ່ທາງລຸ່ມ ລົດໄຟມາໃສ່ ນົກມັນກິນ ຈອບຍິງເປັນລົມ.
ເລາະຫາ ຍັງບໍ່ເຫັນຈັກໜ່ວຍພີ່ນ້ອງ. ໄປ ພາລົງພຸ້ນ ພາເບິ່ງໜໍ່ໄມ້ໄປເລີຍບໍ່? ເບິ່ງໜໍ່ໄມ້ ບໍ່ມີບໍ່? ນາຍພານ <laughs> ຫາຫອຍເດື່ອພີ່ນ້ອງ ລອງເບິ່ງ. ຫາກເຫັນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຍາມອັນນະ ຍາມຊ່ວງຫາເຫັດນະ ເຫັນມັນຕາຍພີ່ນ້ອງ ເຫັນແຕ່ກາບ ບໍ່ເຄີຍໄດ້ເປັນໂຕຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງ. ມີແຕ່ແມ່ເຖົ້າຈີດໄດ້ເທື່ອໜຶ່ງ. ຕຳຫຼວດ ຄືບໍ່? ຕື່ນບໍ່? ແມວນະ ຄືເຕົ່າ. ເຫັດບໍ່? ຄືວ່າມຶງເທື່ອແລ່ນເດ້ ໄມ້ເນາະ ຄືໄມ້. ຫາໃນຕາມຊ່ອງ.
ໂອ້ ມາແຮງຕື່ນຄັກນີ້.
ຮະ?
ຄັນງູສັດຈວດມາແຮງຕື່ນຄັກ.
ໄປຕໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ไป เก็บยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร เพิ่นว่า หยับไปอีกหน่อยหนึ่ง อันนำนี่ ลงพุ้นกับนาพ่อตาพงพี่น้อง สิตัดลัดแถวป่าเอา หาเบิ่งหอย พักผ่อนหน่อยหนึ่ง
กินหอยเดื่อมาก่อนเนี่ยบ่
ได้กินหอยเดื่อเนาะ หมู่บ่ได้เห็นเลย ได้ทีเด็ด เขาเอิ้นว่าเขียดขาคำเนาะ
ขาคำ ขาเหลือง ขาคำ
อบ อะหยังเขาเอิ้น หมกกิน หรือว่าอ่อมกิน อ่อม
แกง หมก
สิไปหาซื้อโคมพี่น้อง สิเลาะเบิ่งมันยามแลง ยามมันค่ำๆ ไป ปล่อยมันซะตัวเดียว มื้อหน้าก่อน ก็ย่างไปย่างมาฮอดนาพ่อตาพงพี่น้อง พุ้นพี่น้อง สุดพุ้น จะไปหากินล่ะ หรือเผาถ่าน เขาเอิ้นหมากอันนั้นบ่อ้าย กกหมากหยังอันนี้
ส้มเสี้ยว
ส้มเสี้ยว นี่พี่น้อง ส้มเสี้ยวพี่น้อง แกงใส่ไก่ใส่หยังเนาะ ส้มพอดี ส้มเสี้ยว
กับส้มก็ได้ แกงแจ่วแล้วกิน คุยหมากอ่อนมันนี่
เนาะ
แต่มันแก่แล้วนี่ ถ้าหมากอ่อนมันเป็นอันนี้ หมากแก่แล้วมันเหนียว
เออ บ่าวอ้ายเพิ่นจะฮู้ดีพี่น้อง เพิ่นเข้าป่า
หมากอ่อนนะ
บ่ได้บ่ แก่อีก ต้องหมากอ่อนจะกินได้เนาะ
ได้
หมากส้มเสี้ยว
มันได้เคี้ยว หมากอ่อนนี่กิน มันบ่ได้เป็นเส้น
เห็นแต่บิ๊กไบค์ <laughs> จักอยู่ไส ย่านไปพุ้นแหละ ย่านไปหาอยู่หากินพุ้นแหละ เนาะ โอ้ ด้นแล้วไปลงมาพี่น้อง ลงมาก็เอาถ่านกับเพิ่น ส่วนก็เอาข้าวมาให้เพิ่น
ตอนเอาไปนาไปหยัง
นี่ <laughs> ส้ม ส้มมันผาดเนาะ บัดนี้ก็มานั่งพักผ่อนพี่น้อง ตอนนอนก็สิย่างเมือพี่น้อง อยู่ในแถวเฮือนพ่อพงนี่พี่น้อง สรุปว่าบ่ได้พี่น้อง มีแต่วางแผนกันใหม่พี่น้อง ซื้อโคม แล้วสิเยื้องหาเขียดกลางคืนพี่น้อง เขียดขาคำ เขียดเต้าหยังนี่แหละ เขียดน้อยพี่น้อง ช่วงนี้บ่าวอ้ายว่ามันสิมีช่วงนี้ มันตึกยามมันออกพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาก่อนพี่น้อง ลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง บ่ได้หยังมื้อนี้ มีแต่กลับมื้อนี้ ลาไปก่อนพี่น้อง